ทำยังไงให้รากฟันเทียมอยู่กับเราเป็น 10 ปี คลิปนี้อาจารย์นาทีมีคำตอบครับเฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้เป็นคลิปสัมภาษณ์พิเศษนะครับที่เปิดตัวหมออาจารย์นาทีนะครับ เปิดตัวคนรู้ใจพี่หมอโชคเลยทำรากเทียมมาด้วยกันเนี่ย เกิน10 ปีแล้วเนาะ
เกิน10 ปีแล้วครับ
เราอันนี้แนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อ ก็ชื่อหมอนาทีนะครับ เรียกหมอหนึ่งก็ได้นะครับ ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับหมอโชคเลยครับ จบมาด้วยกันนะครับแต่ว่าหมอโชคเนี่ยเขา
ครับ เราเดินคนละเส้นทาง่
ใช ครับ ของผมก็ไปทางสายเลือดครับ ก็คือเป็นหมอผ่าตัดนะครับ
อ่าฮะ
ก็ทำงานพวกผ่าฟันคุดผ่าตัดขากรรไกรนะครับ
นี่ ไม่ธรรมดานะตอนจบนี่เกียรตินิยมป่ะ
อ๋อครับก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ
ก็ได้อยู่นะ นี่เกรดนิยมนะครับหมอโชคเนี่ยคือแบบผ่านมาได้ก็บุญแล้วอะไรเงี้ย
เออครับอ๋อ
แต่ก็ตอนจบมาผมก็เราชอบเรื่องการใส่ฟันแล้วก็เรียนต่อด้านการใส่ฟันเพราะเรารู้สึกว่ามันเติมเต็มคนไข้
ใช่ครับ ครับ ใช
แต่อาจารย์นาทีเนี่ยก็จะเรียนสายผ่าตัด
่ ผ่าตัดครับ
เขารู้สึกว่าไปเราทำงานโรงพยาบาลชุมชนแล้วมันไม่ตอบโจทย์ใช่ไหม
ใช่ครับก็มาเรียนเพิ่มพูนประสบการณ์ครับก็คือเพิ่มความสามารถด้านการผ่าตัดก็เรียนจบแพทย์ผ่าตัดเฉพาะทางที่มหิดลครับ
สองคนเนี่ยเราเรียนจบไม่ใช่แค่คนไข้รู้สึกว่าเอ้ยหมอผ่าตัด
ครับ
หมอใส่ฟันมันมีจบหลายเลเวล
ใช่ครับ
อย่างผมเองเนี่ยจบทันตกรรมทั่วไปเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่จบใส่ฟันเนี่ยเป็นระดับ
ครับ
อนุมัติเป็นเหมือนจบใส่ฟันคือเรียนต่ออีกปีหนึ่ง
ใช่ครับก็มาต่อเฉพาะเลยของคุณหมอโชคครับ
เราเรียนปีหนึ่ง แต่ของอาจารย์นาทีเนี่ยเรียนต่อผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัด
ใช่ครับก็เรียนอีกประมาณ4
ซึ่ง
ปีครับ ครับก็
เลเวลของการผ่าตัดเนี่ยสมมุติเราเรียนจบศัลยศาสตร์
ครับ
ผ่าตัดเนี่ย
ครับ
ถ้าจบแค่1 ปีเขาเรียก post grad
ใช่ครับ
post grad เนี่ยก็จะเน้นผ่าฟันคุด
ใช่ครับ
แต่ระดับอาจารย์นาทีเนี่ย ฟันคุดนี่ใช้ดีดเอา
โอ
ไม่ถึงขนาดนั้น
้ครับ
แต่เขาจะผ่าลึกกว่าคืออาจารย์จะผ่าตัดขากรรไกรได้ด้วยใช่ไหมครับ
ก็ยัง ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียน tumor
ใช่ครับ
ก็คือเนื้องอก
ก็ผ่าตัดพวก รอยโรคในช่องปากอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผ่าตัดขากรรไกรที่ผ่าตัดเช่นคางยื่นแล้วก็
จริงๆทำจมูกก็ได้แต่ไม่ชอบอาจารย์ไม่ชอบเรื่องความ
อ๋อก็ไม่ชำนาญครับ <laughs> มีคนที่ชำนาญกว่าเยอะครับครับ
อาจารย์ไม่ชอบเรื่องความสวยงามแต่ว่าด้วยสโคปของตอนที่ทำเนี่ยมันต้องมี
ครับครับ
reconstruct ก็คือคนไข้ที่มีเนื้องอกมา
ครับ
ตัดขากรรไกรทิ้ง
ใช่ครับ
ก็เอาขาแขนเอาขา
เอากระดูกครับ
กระดูกขามาต่อตรงนี้
ใช่ครับกระดูกจากสะโพกอะไรอย่างเงี้ยครับมาเสริมให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับครับ
อาจารย์จะเน้นชอบส่วนตัวชอบเรื่องผ่าตัดใหญ่ตอนนี้ยังทำอยู่งานที่ไหนครับ
ครับ ก็ทำอยู่ที่คณะทันตแพทยศาสตร์มหาลัยมหิดลนะครับที่โรงพยาบาลทันตกรรมมหาจักรีสิรินธรนะครับ
แล้วตรงศาลายา
ใช่ครับ
นะครับถ้าที่ยังทำอยู่เนี่ยไม่ค่อยได้เงินนะแต่ชอบ
ครับ ก็ได้เงินครับได้เงินเดือนครับ
ได้เงินเดือน
<laughs> ได้เงินเดือน
ก็คือต้องบอกว่าที่ทำ
อ่าครับ
คุยกันแล้วอาจารย์เดินทางเหนื่อย
อ่า ครับ
ทำไมยังทำอยู่เพราะอาจารย์เนี่ย
ครับ
บอกว่าที่นู่นมีเคสผ่าตัดใหญ่
อ๋อครับก็ผมเรียนจบมาก็ยังอยากผ่าตัดใหญ่อยู่ครับก็เลยยังต้องทำงานอยู่ในระบบโรงพยาบาลครับ
ใช่ไหม เพราะว่าในคลินิกเนี่ยหาเคสผ่าตัดใหญ่หรือคนไข้ที่เป็น
ครับ
tumor เงี้ย
ก็
ก็ส่วนใหญ่จะถูกส่งจากคลินิกเล็กๆเนี่ยไปที่นู่นจะเจอมากกว่า
จะน้อย ใช่ครับก็จะเจอมากกว่าใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็จริงๆการเรียนเรื่องการอย่างหมอใส่ฟันเนี่ยก็จะมีหลายหลายจบเมืองนอกจบเมืองไทยประสบการณ์แค่ไหนอย่างหมอผ่าตัดเนี่ยหมอเรียนเรียกหมอผ่าตัดเหมือนกันหรือหมอรากเทียมเหมือนกันเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนกันถึงอาจารย์เนี่ยผ่าตัดได้กระทั่ง ขากรรไกรใบหน้าขึ้นมาหมดเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ก็จะมีความละเอียดกว่าทีเนี้ยเราเจอกันเราเป็นรุ่นเดียวกันเนาะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเราทำงานด้วยกันที่เมื่อก่อนพี่หมอโชคเนี่ยทำงานที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาก็คือตรง
ตรงศาลายาครับใช่ครับ
นั่นแหละนางหมอยาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยศูนย์การแพทย์กาญจนาเนี่ยไม่มีหมอรากเทียม
ใช่ครับ
เราทำตั้งแต่ประเทศไทยเนี่ยไม่มีหลักสูตรรากเทียมเลยนะ
ก็ตอนนั้นยังมีไม่มากครับมีน้อยมากๆเลยครับส่วนใหญ่ก็ต้องไปเรียนที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับครับ
ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนั้นที่เราเจอกันเนี่ยเราก็ที่นู่นเขาต้องการคนไข้อยากใส่รากเทียม
ใช่ครับ
ก็ต้องผสมกันระหว่างหมอใส่ฟัน
ครับ
และก็หมอผ่าตัด
ใช่ครับก็ต้องช่วยกันทำครับครับ
เราก็เรียนรู้มาด้วยการทำตั้งแต่รากเทียมเราทำเมื่อก่อนเราทำแต่รากเทียมยุโรปเนาะ
ใช่ครับอืม
จนทุกวันนี้เราคิดว่ารากเทียมเกาหลีเนี่ยเฮ้ยมันมีการพัฒนา
ใช่ครับ
เราก็ใช้แล้วมันก็โอเค
ใช่ครับ
ผ่านมา10กว่าปีนี่เราทำงานมาด้วยกันนี่กี่ปีแล้วนะ10กว่าปีเนาะ
โอ้ก็มากกว่า10ปีแล้วครับมากกว่า10ปีแล้วครับ
เนาะ อาจารย์มีความประทับใจในเคส ที่เราทำด้วยกันเนี่ยยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็ เท่าที่ทำงานมาครับก็มีเคสที่ทั้ง ผลได้ดีมากนะครับแล้วก็มีผลที่แบบว่าอาจต้องไม่ต้องแก้ไขบ้างครับเพราะว่าทำงานมาเป็น10ปีเนี่ยมันก็มีทั้งเคสที่
อ่า เออ
ได้ผลดีแล้วก็เคสที่เราอาจจะต้องมาช่วยกันแก้ไขแต่ก็ประทับใจก็คือที่คลินิกนี้เนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่จะน่ารักมากเลยครับ
อ่า อ่า
ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขกันคนไข้ก็จะบอกให้กำลังใจหมอว่าหมอช่วยหน่อยเดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวเราก็ได้ผลดีด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตั้งแต่ที่ทำงานกับคุณหมอโชคมา10กว่าปีเนี่ยก็
อือหือ
เนื่องจากอาจจะโชคดีที่คุณหมอโชคเนี่ยดูแลคนไข้ดีมากครับ <laughs> คนไข้ก็เลยแบบว่าส่วนใหญ่ก็น่ารักมากแล้วก็ทำงานออกมาก็ได้ผลดีตลอดคนไข้ก็มีความสุขทุกคนทำงานแล้วก็ยังมาทักทายกันพอสิ้นปีก็จะมีของขวัญมาให้มีขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยรากเทียมก็ผมกับคุณหมอโชคเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นก็คือคุยด้วยกันเลยว่าเราทำแล้วเราจะไม่ทิ้งคนไข้ก็คือเราจะต้องมีการดูแลคนไข้ต่อเนื่องนะครับ
อ่า อ่า อือหือ
ก็จะมีการนัดคนไข้ทุก6เดือนปีหนึ่งมาเช็คสภาพอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็ดูแลคนไข้กันมาเป็น10 ปีแล้วเนาะ
อือหือ
ก็มีหลายคนที่แบบว่ามาดูกันเป็น10ปีบางทีคนไข้ก็บอกว่า ปีหน้าป้าจะได้มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ดูกันจนขนาดนั้นนะครับครับผมครับ
ก็ การดูแลคนไข้เป็นเรื่องสำคัญมากเนาะ
ใช่ครับโดยเฉพาะหลังผ่าตัดเนี่ยหลังที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยครับการดูแลต่อเนื่องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้รากเทียมมันใช้ได้นานๆครับผมครับ
ทีนี้มาถึงคำถามไฮไลท์นะครับเราทำงานกันมาเป็น10ปีแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ต้อง recall คนไข้เกิน10ปีแล้ว
ใช่ครับ
อาจารย์มีเคล็ดลับอย่างไรในการแนะนำ คนไข้ที่ดูเราเนี่ยว่าถ้าจะทำรากเทียมเนี่ยเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงให้รากเทียมเนี่ยทำเสร็จปุ๊บอยู่กับคนไข้ได้ตลอดชีวิต10ปี20ปี100ปีเลยเอามัน100ปีมันก็เยอะไปเราคงไม่ถึง เอามันแบบหลัก10ปีขึ้นไปเลยแบบยาวๆเลยอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
<laughs> ครับ ก็ อันนี้เป็นคำถามที่คนไข้ถามบ่อยมากครับว่ารากเทียมจะอยู่กับเขาไปได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยครับซึ่งก็เป็นคำตอบที่ผมจะตอบเป็นประจำก็จะเป็น3หัวข้อใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกก็คือถ้าคุณรากเทียมจะอยู่ได้นานเนี่ยหนึ่งก็คือคนไข้จะต้องดูแลทำความสะอาดให้ดี
อ่า เออ ครับ
นะครับก็คือใช้แปรงฟันได้2ครั้งต่อวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใช้ไหมขัดฟัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตามที่คุณหมอฟันปลอมแนะนำนะครับอาจจะมีเครื่องมือพิเศษหรืออะไรก็ทำตามนั้น
ครับ อ่า ครับ
นะครับอันที่2ก็คือการเคี้ยวในระดับที่ไม่ได้รุนแรงกับรากเทียมมากเกินไป
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าอาหารคนไทยอย่างคุณหมอโชคเจอคนไข้มาเยอะมากก็รู้ว่าอาหารคนไทยก็ค่อนข้าง
ครับ ครับ
ที่จะรุนแรงกับมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อะไรที่ไม่อยู่ใน paper คนไทยทำได้หมด
<laughs> นะครับอาหารแข็งๆอะไรเงี้ยครับก็อาจจะต้องเลี่ยงบ้างนะครับ
เคี้ยวหนักมากเคี้ยวหนักมาก ครับ
แล้วก็อันที่3ก็คือการมา follow up
อ่า
นะครับเพราะว่ารากเทียมเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือน็อตที่ยึดเข้าไปในกระดูก
ครับ
นะครับแล้วก็อาจารย์โชคก็จะทำครอบไปยึดกับน็อตตัวนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะนั้นเวลาที่ใช้ไปนานๆเนี่ยครับน็อตที่ยึดครอบเนี่ยก็อาจจะมีขยับได้บ้างอะไรเงี้ยครับเพราะนั้นถ้าคนไข้กลับมาเช็คตามที่เรานัดหมายหรือถ้ามีอาการเล็กๆน้อยๆเช่นเอ๊ะครอบขยับแต่ไม่ได้เจ็บอะไรเงี้ยครับ
อ่า อือฮึ
ก็กลับมาเช็คมันก็จะแก้ไขได้ง่ายไม่ต้องไปถึงกับขั้นตอนที่จะต้องรื้อหรือทำใหม่
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะนั้นถ้าคนไข้ทำได้3ข้อนี้ครับส่วนใหญ่ก็รากเทียมก็จะใช้ได้นานๆนะครับ
เปรียบเทียบเหมือนรถยนต์เนาะ
ใช่ครับ
ว่าเราซื้อรถเสร็จคงไม่ได้ซื้อรถเพราะว่าเราอยากซื้อแล้วก็ไม่เข้าศูนย์เลยถูกไหม
ใช่ครับ
เราควรเอารถเข้าศูนย์ถ้าคลินิกนั้นเปิดคุณหมอเขาดูแลตลอดทีนี้เวลาเอารถเข้าศูนย์เนี่ยผมอยากย้ำนิดนึงเสริมอาจารย์นิดทีเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าศูนย์ ต้องโทรตามฉันตลอดคือบางทีเนี่ย
ใช่
ลูกคนไข้เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าถึง6เดือนแล้วถึงระยะเช็คแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะ
ครับ
ต่อให้คลินิกไม่ได้โทรไปหรือบางทีเนี่ย
ครับ
ผมเจอบ่อย
ครับ
คือเวลาคลินิกโทรไปตามคนไข้
อืม
ขึ้นเบอร์แปลกๆคนไข้บอกอะไร
<laughs>
call center หรือเปล่าซึ่งบางทีคลินิกโทรไปคนไข้ไม่รับเนี่ยเราก็อาจจะ
เออใช่ไม่ รับสายเดี๋ยวนี้ ครับ
miss กันแต่ผลเสียถ้าคนไข้ไม่มาเนี่ยผลเสียไม่ได้อยู่กับคลินิกจะอยู่กับคนไข้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเราพยายามช่วยกันอย่างมากคือทางคลินิกพยายามตามแล้วแต่ว่าคนไข้อาจจะต้อง remind ตัวเองว่าต้นปีกลางปีเนี่ยมาเจอครั้งหนึ่งเพื่อ
ครับ
check up เพราะว่าแก้แต่เนิ่นๆเวลามันมีปัญหานิดๆหน่อยๆเนี่ยแก้นิดเดียวเนี่ยมันก็โอเคเหมือนรถยนต์เลยถ้าหม้อน้ำมันรั่วเงี้ย
อืม ใช่ครับ
คุณแก้แค่หม้อน้ำจบแต่คุณปล่อยให้
ใช่ครับ
heat มันขึ้นความร้อนมันขึ้นแล้วคุณยังใช้ต่อ
อืม
ควันขึ้นฝาโก่งสูบเครื่องพัง
ใช่ครับ
โอ้เสียตังค์หนักกว่าเดิมเหมือนรากเทียมเลย
ถูกต้องใช่ครับ
นะครับแล้วอีกเรื่องที่อยากจะฝากสมมติถ้าตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเนี่ยถ้าเราอยากจะมีฟันยาวๆเนี่ยก็คือต้องทำ3ข้อมา check up เคี้ยวไม่หนักมาดูแลความสะอาดให้ดี3 ข้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้มาอีกถึงคำถามหนึ่งก็คือว่าสมมติคนที่ยังจะเริ่มอยากจะเริ่มทำรากเทียมเนี่ย
อืมครับ ครับ ครับ
จะหาความรู้ที่ไหนจะเลือกยังไงดีดีกว่าทั้ง
โอเค
มีข้อคำแนะนำยังไงบ้างครับอาจารย์
โอเคครับก็จริงๆรากฟันเทียมเนี่ยครับเนื่องจากว่ามันเป็นอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเนาะว่ามันเป็นการรักษาที่ต้องติดตามกันยาวนานนะครับเพราะนั้นสิ่งที่จะต้องตัดสินใจอะครับหนึ่งคือผมว่าสำคัญก็คือการเลือกคลินิก
อ่า อืม อ่า
นะครับแล้วก็การเลือกอุปกรณ์นะครับ
อ่า
อันที่หนึ่งก็คือการเลือกคลินิกเนี่ยก็เลือกคลินิกที่ น่าเชื่อถือนะครับอาจจะเป็นขนาดใหญ่หน่อยเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะ maintenance ได้ตลอด
อ่าฮะ
นะครับ ส่วนเรื่องของอุปกรณ์เนี่ยครับอันเนี้ยมันมีหลาย แบรนด์
เอาพูดง่ายๆคือตัวรากเทียมเนี่ยมีหลายยี่ห้อ
อ่า ใช่ใช่มีหลายยี่ห้อครับอันเนี้ยก็มันอาจจะมีความเหมาะสม ในแต่ละบุคคล
ไม่เหมือนกัน
นะครับใช่ครับเพราะฉะนั้น มันก็จะย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งคือถ้าคุณเลือกคลินิกที่คุณมั่นใจแล้วก็คุณเชื่อถือครับคุณหมอก็จะแนะนำว่า
อ่า
รากเทียมอันนี้เหมาะกับคุณไหมในราคาเท่านี้รับประกันเท่านี้
อือฮึ
ถ้าคุณโอเค ที่จะทำแล้วก็มั่นใจในคุณหมอเขาก็จะได้ดำเนินการไปได้
อือฮึ
ครับผมครับเพราะนั้นในมุมของผมก็แนะนำอย่างนี้ว่าประเด็นแรกคนไข้อาจจะไม่ได้รู้ยี่ห้อมากเพราะนั้น
อืม
ผมว่าประเด็นแรกสำคัญที่สุดก็คือเลือกคลินิกที่คุณไว้วางใจนะครับครับ
อ่า นะครับถ้าเป็นคลินิกที่ทำรากฟันเทียมเป็นหลักมีหมอ
ใช่ครับ
รากเทียมประจำทุกวันเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันก็จะส่งให้คนไข้ มีเขาก็จะ expert ด้านนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เรื่อง recall ถ้ามีหมอรากเทียมทุกวันเวลาเรามีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ย
เราก็จะแก้ไขได้
อาจจะไม่ได้เจอพี่หมอโชคแต่ก็จะเจออาจารย์นทีหรือคนอื่นๆในทีมที่ดูแลเบื้องต้นได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมันทำให้คนไข้เนี่ยก็ available สะดวกในการมาเช็คเนาะ
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้ จริงๆทุกคลินิกทุกที่อ่ะดีหมดเพียงแต่ว่าในมุมของเราเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องบอกก่อนว่า รถยนต์เหมือนกัน เปลี่ยนช่างซ่อมก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
เลือกที่เราสบายใจไม่ต้องทำฟันกับเราสองคนก็ได้นะไม่ซีเรียสเลยเพียงแต่ว่าอยากให้เจอคนไข้เจอคุณหมอที่เราไว้ใจแล้วได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าเงินดีที่สุด
<laughs> ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เจอในบางเคสเนี่ยคนไข้จ่ายเงินหลักแพงมากแล้วบางที result ที่ได้เนี่ยไม่พึงพอใจ
ใช่ครับ
เราพี่หมอโชคอะฟังเป็น second opinion อะบ่อยแต่ก็จะบอกคนไข้เสมอว่าพี่หมอโชคไม่ใช่คนทำเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่วิจารณ์งานคนอื่นเราแต่ถ้าอยากให้ช่วยแก้ไขอะไรเนี่ยมาคุยกัน discuss กันถ้าช่วยได้ก็ยินดี
ครับ
บางทีมันยากมากเลยแต่แบบผมเข้าใจทั้งหมอคนแรกนะเพราะเคสมันยากจริงๆ
ใช่ครับ
ในหลายๆเคสนะครับมีอะไรให้ช่วยเหลือก็ยินดีนะครับเพราะว่าอย่างเราสองคนเนี่ยก็เป็นหมอใส่ฟันที่ทำ rehab ได้ก็คือสุดทางแล้ว
ใช่ครับ
อย่างอาจารย์นทีก็เป็นหมอผ่าตัดผ่าเปิดกระดูกเปิดกระโหลกได้แล้วเนี่ยมันก็สุดทางแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆดีเปิด2งานก็คือเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าเราสุดสายของเราอะ
ใช่ครับ
มาเจอกันมันก็ เวลาทำงานเนี่ยเราสองคนจะคิดเสมอว่าทำยังไงให้คนไข้ได้ result ที่เขาต้องการ
ใช่ครับ
แล้วมัน challenge มากเลยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะฝัง อยากจะปลูกกระดูกก่อนแล้วค่อยรอแต่คนไข้แบบมีเวลาเท่านี้
ใช่ครับ
มันเหนื่อยเนาะยากไหม
ก็ เราก็ ผมชอบคนไข้ผมชอบบอกคนไข้ว่าหน้าที่ของเราอะครับก็คือเราก็ใช้ศักยภาพของเราเต็มที่
อือฮึ
ทำในงบประมาณ
อืม
ในระยะเวลาแล้วก็ในความต้องการของคนไข้ให้ได้ดีที่สุด
อือฮึ
ครับเพราะจริงๆแล้วผลมันอาจจะไม่ได้เป็นผลที่ดีแบบ perfect 100%
เหมือนในตำรา
ใช่แต่ว่ามันเป็นผลที่ดีที่สุดของคนไข้ณเวลานี้ในใช่ครับใช่ครับ
ใน condition นั้น ครับย้อนกลับไป10 กว่าปีอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยรากฟันเทียมมันราคาสูงมากแต่ผมหมอโชคเนี่ยเราทำรากฟันเทียมเพื่อคนไทยเป็นเจ้าแรกๆเลย
ครับ ครับ ครับ
ราคามันเหลือแบบหลักหมื่นถูกลงมามากๆเงี้ยคำถามคือ
ครับ
อาจารย์ที่เป็นเนี่ยอาจารย์ทำงานเยอะอยู่แล้วเคสก็เยอะอยู่แล้วทำไมยอมมาทำ โดยลดค่าแรงตัวเองแบบมาช่วยงานมาทำงานเป็นทีมหมอโชคที่คลินิกตอนนั้นไม่ได้คลินิกใหญ่นะมีแค่คลินิกเล็กๆเองทำไมอาจารย์ยอมมา
อ๋อ ใช่ครับ ก็ ต้องก็ย้อนไปเนาะตอนนั้นคือคุณหมอโชค
ย้อน 10 กว่าปีนั้นเนี่ย
<laughs> ครับก็คุณหมอโชคกับคุณหมอตี้เนาะ
อ่า
ก็ มาคุยกันเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งว่า
อ่า อุ้ยเมื่อก่อนมีแค่2 คนเองเนาะเออ
ใช่ครับก็มีความคิดว่าอยากจะทำให้คนไข้ได้ทำรากเทียมมากขึ้น
เออ
ครับเพราะจริงๆแล้วคนสมัยในสมัยก่อนเนี่ยครับตอนที่ผมทำกับคุณหมอโชคใหม่ๆเนี่ย
อ่า
รากเทียมที่ราคาที่อาจจะประหยัดที่สุดตอนนั้นก็คือประมาณอย่างน้อยก็5-6 หมื่นบาท
อ่า
ซึ่งคุณหมอโชคก็มาบอกว่าจริงๆอยากให้คนไทยเนี่ยได้ใช้ของดีๆได้ใช้ฟันดีๆที่มันเคี้ยวได้เหมือนจริงมากๆในราคาที่คนไทยรับได้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ่า ครับ
แกก็ไปชวนผมแต่แกก็บอกว่าแต่ว่าด้วยงบประมาณเนี้ยยังไงอาจารย์จะไม่ได้ค่าแรงเท่าเดิมผมพูดตรงๆไม่ได้ค่าแรงเท่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าโอเคมันเป็นแนวคิดที่ดี
<laughs> อ่า อ่า เออ
เป็นแนวคิดที่ได้ช่วยคนอื่นอะไรเงี้ยครับและตัวผมตอนนั้นเนี่ยจริงๆก็ทำรากเทียมมาระดับหนึ่งแต่ก็อยากจะเพิ่มพูนประสบการณ์ตัวเองด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่ระดับหนึ่งหรอกอยู่เป็น speaker แล้วอาจารย์นทีอยู่พูดแล้วตอนนั้นอ่ะ
<laughs> ครับ ก็รู้สึกว่า
ดังอยู่นะตอนนั้น
แล้วก็อีกอันนึงเลยที่สำคัญคือผมมั่นใจว่าเพื่อนผมคนนี้ก็คือดูแลคนไข้ดีมากครับเพราะนั้นผมยินดีที่จะมาเป็นทีมของเขาเพราะว่าผมรู้สึกว่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ถ้าผมมาเป็นทีมของเขาเนี่ยเขาก็จะดูแลคนไข้ของพวกเรา
อ่า อ่า
ได้อย่างดีแล้วก็ ครับ <laughs> ไม่ต้องวายมากกลัว
เออ
<laughs> นะครับก็คือ ได้ดูแลคนไข้ได้อย่างดีครับได้ดูแลคนไข้อย่างที่ผมต้องการแล้วสุดท้ายผมก็รู้สึกว่าพอผ่านมา10ปีผมก็รู้สึกว่าผมตัดสินใจไม่ผิด ที่ผมมาร่วมงานกับทีมนี้ครับผมครับ
จริงๆคือถ้าสรุปในมุมที่ผมได้ยินคือรู้สึกว่า
ครับ
ขอบคุณอาจารย์ที่ไว้ใจผมมากนะครับแล้วก็
อืม
เรื่องค่าแรงอ่ะใครก็อยากได้ค่าแรงแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์
ใช่ครับ <chuckles>
happy กว่าคือ
อืม
เป้าหมายของหมออย่างเราอ่ะ
ครับ
เราทำงานก็ต้องได้เงินแต่ว่าเงินไม่ใช่คำตอบของชีวิตคุณค่าของการทำงานของอาจารย์คือการได้ดูแลคนไข้
ใช่ครับ
ที่เราทำเองถ้ามีทีมที่หมอพอที่รู้ใจอ่ะ
ครับ
มันทำแก้ไขไปด้วยกันดูแลไปด้วยกันมันก็ happy ไปด้วยกันหมดซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นความสวยงามของการทำงานเนาะหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำงานต้องได้เงินหมอฟันรวยหรือเปล่าใครทำงานก็ได้เงินครับส่วนเรื่องเงินจริงๆเราสองคนเนี่ยไม่ใช่แค่ทำฟันเราก็มีการลงทุนอื่นๆเพราะว่าเรารู้ว่าอาชีพ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ <chuckles>
อย่างเราเนี่ยถ้าเราแขนเจ็บไปเราก็จะไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นอาจารย์นาทีเนี่ยยังอยู่ในระบบก็จะมีเงินเดือนส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ ก็มีเงินเดือนใช่ครับ
ถูกไหมอย่างผมเองก็มีการลงทุนที่แบบปล่อยเช่าอสังหาหรือว่าเราลงทุนเล่นหุ้นซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าทุกอาชีพเนี่ยไม่ใช่แค่เราเนาะควรมีการวางแผนกันทางการเงินเพื่อให้เรามั่งคั่งร่ำรวยคำว่าร่ำรวยคือมีรายรับกับรายจ่ายที่มัน
อ่า ครับ
balance กัน
ใช่ครับ
ซึ่ง เราทำงานมาจะ20 ปีเนี่ย <laughs> เราต้องมีแผนเกษียณอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น
<laughs> ใช่ครับครับ
ผมคิดว่าในความสุขเขาเรียกว่าภาษาหมอภาษาหนังสือเขาเรียกอิคิไกคือ
อืม
คุณค่าที่เรายังอยากตื่นมา
อืม
ทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เรามีชีวิตอ่ะ ของเราสองคนน่าจะคล้ายกันคือ generation X ปลาย X อ่ะ
<laughs>
คือคุณค่าเราอ่ะคือตื่นมาอยากทำงานส่งมอบคุณค่าในชีวิตเราให้กับคนอื่นถูกไหมน่าจะคล้ายๆกันเนาะ
ครับ ครับ ใช่ ถูกครับ ครับ
ผมว่าเนี่ยเป็นจริตที่เราสองคนตรงกันนะแล้วก็ทำงานมาด้วยกัน10 ปี ไม่เคยทะเลาะกันนะเคยปะวะ
ก็
โวยกันหน่อยอ่ะ
ทะเลาะกันเรื่องอื่นครับ <laughs> ไม่ใช่เรื่องงาน
<laughs> ไม่มีเนาะคือเราทำงานมาด้วยกัน10 ปีผมว่ารู้สึกว่าในการทำงานเนี่ย
<laughs> เออครับ
หมอใส่ฟันอย่างเราอ่ะก็จะมีเฮ้ยเราอยากได้แบบเนี้ย
ใช่
แต่ในเงื่อนไขการฝังจริงๆอ่ะบางทีมันไม่ใช่นะ
ครับ
อันเนี้ยผมบอกว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ช่วยกันจริงๆมันก็ทำให้เราอยู่ด้วยกันแบบ เกิน10 ปีแล้วเนี่ยก็ยัง happy อยู่สำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
อ๋อครับขอบคุณคุณหมอโชคด้วยครับ
สำหรับ EP หน้าทีมพี่หมอโชคคนไหนจะมาปรากฏกายและมาตอบคำถามอะไรใครอยากรู้อะไรอยากให้ใครออกมาเม้นไว้ได้เลยเนี่ยหลายคนเคยทำฟันกับพี่หมอโชคและทีมพี่หมอโชคแล้วอยากเจอใครเม้นมาเลยนะครับหรืออยากถามอะไรเม้นไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคแล้วก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทีมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับสัวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีคร บ